ค่ะวันนี้ดิฉันจะมาติดตามผู้นำที่ผ่านการอบรมโครงการ เสริมสร้างผู้นำการเปลี่ยนแปลง โดยคุณสุรสิทธิ์ขวัญศรีนะคะว่าเราลองมาดูกันว่าหลังจากที่ผ่านการอบรมแล้ว เขาไปทำอะไรกันบ้าง
หลายอย่างที่เราได้อบรมจากพระนำชนมา
ค่ะ
กับเรื่องแรกอย่างที่เราเห็นเราปลูกผักไว้นะครับ ที่เราปลูกผักไว้
ค่ะ
เราก็จะมีการห่มดิน
ค่ะ
ในการห่มดินเราที่เราอบรมมาก็คือมันช่วย รักษาหน้าดิน
ค่ะ
นะครับ แล้วเก็บความชื้น แล้วก็สร้างจุลินทรีย์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
อย่างผักที่เราเห็นนะครับ ที่ในการอบรมมาแล้วเราก็เอามานำมาใช้นะครับ ก็เป็นผักที่ใช้น้ำน้อย
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ใช้น้ำน้อย แล้วก็ไม่ต้องพึ่งสารเคมี
ค่ะ
พืชผักด้านข้างก็จะเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ
เราแค่ห่มดินแล้วก็ใช้ปุ๋ยหมักที่เราทำเอง
ค่ะ
จากการอบรมเราก็จะเห็นว่าผักของเรานั้นนะครับห่มดินเท่านั้นเองนะครับ เราจะเห็นว่า ดินข้างล่างนะครับ ก็จะมีความชื้นอยู่นะครับ
ค่ะ
จะมีความชื้นอยู่
ค่ะ
นะครับ ที่ให้เกิดประโยชน์กับพืชนะครับ
ที่ไปอบรมมานะพี่ก็นำมาใช้ก็คือนี่พืชผักสวนครัวที่พี่ปลูกนะคะ เรื่องการห่มดินใช่ไหมเรื่องการใส่ปุ๋ย
ค่ะ
การห่มดินนี่พี่ก็เอาฟางนะคะ ฟางหรือว่าหญ้าแห้งนะคะมาคลุม
ดังลูกค่ะ
ข้าวแกรบใช่ไหมคะ
ต้นไม้ ใช่ค่ะ
ข้าวแกรบตาม
เพื่อลดการใช้จ่ายน้ำนะคะ เพื่อประหยัดน้ำแล้วก็ให้ พืชเนี่ยจะชุ่มชื่น
อืม
เนาะแล้วก็จะประหยัดน้ำเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ แล้วก็การใส่ปุ๋ย ส่วนมาก ชุมชนเราก็จะใส่ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยธรรมชาติหรือว่าปุ๋ยมูล ปุ๋ยขี้ไก่ปุ๋ยคอกนะคะที่ใส่ให้มันสวยงาม เราไม่ค่อยใช้ปุ๋ยเคมี เพราะว่ามันเป็นอันตราย
ค่ะ
ต่อร่างกายของคนเรานะคะที่พี่ไปอบรมมาพี่ก็ประชุมชาวบ้านเนาะประชุมประจำเดือน พี่ก็แนะนำให้ชาวบ้านปลูกพืชผักสวนครัวรั้วกินได้
ค่ะ ค่ะ
นะคะถ้าชาวบ้านคนไหนที่ไม่มีที่ทำกินนะคะ ที่เล็กที่น้อยนะคะพี่ก็จะแนะนำให้เขาปลูกใส่กระถางนะคะปลูกหอมปลูกกระเทียม
ค่ะ ค่ะ
ปลูกพริก ปลูกมะเขือ อย่างละต้นสองต้นที่มันจำเป็นต่อครัวเรือนนะคะ แล้วก็ บอกให้เขาว่าประหยัด ประหยัดอีกทางหนึ่งนะคะ ถ้าเราปลูกเราก็จะไม่ได้ซื้อ เวลาเราเดินทางไปตลาดช่วงนี้เป็นช่วงที่โควิดใช่ไหมถ้าไปตลาดพบผู้คนเยอะๆนี่ก็กลัวติดเชื้อมาถึงครอบครัวเราในชุมชนเรานะคะ
อืมค่ะค่ะ
ดิฉัน